สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็เดินทางมาบ้านพีนเหนืออีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดินทางมาหาน้องสาวโสดอีกคนหนึ่ง แต่ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามน้องเพิ่นเนาะ โอเค เข้าไปโอ้ไปลมนำน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบาย
สบายดี
สวัสดีเด้
ดีเด้อ
อน้อง
โดย สบายดี
โดย
อ่า
วันนี้พากันมาหาสาวโสดหน้าใหม่เนาะ
โดย
แม่น
โดยเฮาก็มาหาเพิ่นเป็นครั้งแรกแม่พี่น้องเอ้ย
สดๆ สดๆ ร้อนๆบ่
ชื่อเสียงเรียงนามจั่งใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ก็บ่รู้เราก็ยังบ่รู้เนาะ
แม่น
ขออนุญาตถามนั่นล่ะชื่อว่าแนวใดเนาะ
โดย
ชื่อว่าแนวใดก็
ชื่อมอม
ชื่อน้องมอม
โดย
อายุได้จักปีนะ
22 ปี
22 ปีอ๋อโดยแม่
22 ปีเนาะ
แบบ
พี่น้องเอ้ย
กำลังเป็นสาวเนาะ
คืออายุ 22 ปีนี่แบบคือเจ้านี่ยังบ่เคยมีแฟนบ่ล่ะหรือว่าแนวใด
ก็เคยมีแต่กับแบบ
เลิกราเนาะ
แม่น
แฟนแบบว่า แบบใด แบบแฟนธรรมดาบ่หรือว่า
แฟนธรรมดาลมๆเลิก
อ๋อบ่แล้วก็เป็นแฟนแบบช่วงศึกษาดูใจเนาะ
ๆ โดย
เป็นหยังคือเลิกกันนะ ความบ่เข้าใจกันบ่
โดย
บ่แม่นเนื้อคู่ ถ้าเว้าง่ายง่าย <laughs> โดย
โดยบ่แล้วก็ ความบ่เข้าใจทั้งสองคนเนาะ
โดย
ก็เลยไปกันบ่ได้
โดย
เพิ่นอายุจักปีแล้วผู้บ่าวเจ้าผู้นั้น
ลืมแล้วแหละ
ลืมแล้วนะ
ลืมแล้ว อ๋อโดย
ก็เลิกกันแต่โดนเติบแล้วล่ะวะ
โดย
ได้จักปีแล้วนะเลิกกัน ได้จักปีแล้วเลิกกับผู้บ่าวเก่า
ก็โดนแล้วแหละ
ฮอดปีบ่
โดยฮอดปี
ฮอดปีอยู่เนาะโดยพี่น้อง
ก็คือทางสาวมอมนี่ ตอนนี้นี่เฮ็ดอาชีพหยัง
ก็ดำไร่ดำนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อาชีพชาวนา
โอ้
คิดว่าเป็นสาวแบบโรงงานหยังหรือว่าไปทำงาน
มีหยังอีกเด้บัด
สองสาม
บ่แล้วก็เจ้านี่เป็นคนแบบว่าอาชีพทำไร่ทำนาเนาะ
โดย
โดยบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดบ่ล่ะ
บ่
โอ้อยู่บ้าน
แม่น อยู่บ้าน
ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเกี่ยวข้าวแล้วบ่
แล้วแล้วหาก็แล้วมื้อนี้เลย
เนาะ
อ๋อ
โอ้พี่น้องเอ้ยหากันแล้วนี่เนาะ
บังเอิญมาเจอกันเลยเนาะ
อันนี้ก็บังเอิญเจอน้องเพิ่นอยู่ในร้านเสริมสวยเนาะ
แม่น
ก็เลยขอถ่ายความสวยความงามของน้องเพิ่น
แม่น
ก็ความโสดก็แม่นเนาะล่ะเนาะ
แม่น ความโสดก็แม่น
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
อยากเปิดใจแม่นบ่
แม่น
เออ อยากเปิดใจ
อยากเปิดใจ
หาคนโอ้คนลมหรือว่าหาแฟนเลย
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็หาแฟนเลย
โอ้ โดย
แต่ว่าเราก็อยากมีคนคุยเนาะ
แม่น
ถ้าสมมุติว่ามีคนโอ้คนลมคนคุยนำนี่ทางน้องอยากไล่คนแบบอายุส่ำใดน้องล่ะ
ก็ได้หมด
ได้เบิดบ่
อายุบ่จำกัดบ่
โดย
ไม่จำกัดก็ได้หมด
เพิ่นบ่จำกัดอายุได้นี่เนาะ ถือว่าเพิ่นให้โอกาสเบิดเลย
มื้อนี้ก็เสียงรถดังเนาะ เพราะว่าเราก็ถ่ายทำอยู่ใต้ถนน
คือว่าทางน้องนี่ก็คือว่า ถ้าจะเปิดใจก็ต้องให้โอกาสคนได้โอ้ได้ลมหรือว่าคนเข้ามาหาเราเนาะ
โดย
ถูกใจแบบใดแบบใดก็ต้องได้ลมกันก่อนแม่นบ่
โดย
อา
แม่น
โดยๆแต่คนที่น้องลมนำนี่ส่วนหลายน้องอยากลมทางใดหลายกว่าล่ะ
ก็ปกติ
ปกติทางใดก็ได้เนาะ
ได้เบิดเนาะ
ได้หมด
ขอแต่จริงใจได้ว่ารักมักเราเนี่ยเนาะถ้าคนที่สิเข้ามาในชีวิตของเราเนาะ
โดย โดย
โดยๆอันนี้ทางเจ้ามาอันร้านเสริมสวยนี่มาหยังอันนี้น่ะมาเสริมสวยบ่หรือว่ามาจั่งใด
สระผมบ่
อ๋อโดย
สระผม
แม่น
พอดีเจอบังเอิญเจอน้องเพิ่นอยู่นี่เนาะก็สิถามนะพี่น้องเอ้ย
แม่น อือ
เรือนจะได้สิอยู่ไสน้องล่ะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านนี่เลยบ้านพี่เหนือนี่บ่อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็คือทางสาวหม่อมนี่แล้วไร่แล้วนาก็มีแบบวางแผนไว้อยู่บ่ว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสหั้นนะ อ๋อยังบ่มี
ก็บ่
อืม
บ่ได้คิดอยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางอื่นเลยบ่
อืม
แต่ตอนนี้เจ้าอยู่นำไผอยู่นำพ่อแม่
แม่นอยู่กับพ่อกับแม่
อ๋อเจ้าเป็นคนเลี้ยงแม่บ่
โดยก็ถือว่าอยู่กับพ่อกับแม่แหละ
อืม
เจ้านี่เป็นลูกสาวหล้าบ่
โดย
อืม
อ๋อลูกสาวหล้านี่มุ่นมั่งหลายแต่เก่า
<laughs>
<laughs> อยากจะขอนมาหาลูกสาวหล้าแล้วแต่เก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าเห็นสาวหม่อมเพิ่นเว้าว่าเลี้ยงพ่อแม่แล้วก็เลยคิดว่าต้องเป็นลูกสาวหล้าแท้ๆวะ
อ๋อโดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็มี เอื้อยอ้ายอยู่บ่หรือว่าครอบครัวมีกันอยู่จักคนนะขออนุญาตถาม
มีเอื้อยมีอ้ายแล้วก็มีข้อยแหละ
โอ
โอ้มีกันจักคนสาม
้
สี่
สี่คน
มีเอื้อยสองอ้ายหนึ่ง
อ๋อรวมทั้งเจ้าก็เป็นสี่คน
โดย
โดยเอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่กับพ่อแม่บ่
ตอนนี้ก็คือทางเอื้อยน้องเจ้านี่มีครอบครัวเบิดแล้วบ่ล่ะ
ยังโสดเบิด
ยัง
มีเอื้อยคนหนึ่งเลยครู
อ๋อตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่สามคนที่ยังบ่ทันได้มีครอบครัว
แม่น
อืม
อ๋อโดย
เอื้อยก็อยู่ในบ้านนี่บ่เดี๋ยวนี้ก็
อ๋อเพิ่นอยู่ในบ้านเลยบ่ยังบ่ได้ไปทำงานทำการบ่
อืม โอ้
เออบ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้ามีโอกาสได้เข้าไปอันเรือนชานน้องเพิ่นก็คือสิได้พ้อหน้าตาทางเอื้อยของน้องมอมเพิ่นเนาะ
โดย แม่น
โดย
อืม
<laughs> เพิ่นหน้าตางามเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยิ้มก็งามได้ <laughs> เออ
แม่น อ่า ตาของเลาอยากออกคือสาวหยังเกาหลีบ่
แม่นตาอยากเป็นคือคนเกาหลี
หน้าตาก็ งามเนาะบ่น่าเชื่อว่าเพิ่นสิยังโสด
เอ
แม่น
อแม่นว่ะ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍໜ້າຕາງາມກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະນາງເນາະ ຖ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຈີຄົນທີ່ໃຊ່ເນາະ ກໍຍັງໂສດຄືເກົ່າ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ส่วนหลายเพิ่นสิคิดว่าคนงามนี่มีแฟนแล้วหั้นนะ
<laughs> โดยแต่ที่จริงน่ะยังบ่ทันได้มีเนื้อคู่เข้ามาเนาะ
สาเหตุ โดย
เออ เพิ่นว่าเพิ่นสวยเปื่อยอยู่เนาะ
ก็สิมีเสียงดังแหน่เนาะบัดนี้เพราะว่าเราถ่ายอยู่ร้านเสริมสวยเนาะ
ถ้าถ่ายร้านเสริมสวยก็สิมีอันแม่อันเจ้าของร้านเพิ่นเป่าผมบ่เป่าหยังแหละเนาะ <laughs> เออ
แม่น โดย
พี่น้องเอ้ย
บ้านสวย
โอ้ อันนี้ก็มาแต่โดนนะบ่ล่ะมานี่นะ มานี่มาแต่โดนนะบ่
เดินมาพ่อ บ้านสวยพอดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แบบนี้สมมุติว่ามีคนโอ้คนลมเจ้าหรือว่าอยากคุยนำเจ้าทางติดต่อเจ้าชื่อเฟซว่าได้ล่ะ
เพิ่น
บอกเอาก็ได้บอกชื่อเฟซก็ได้
เอาไว้หลังไมค์ดีกว่าไหม
บอกไว้หลังไมค์บ่
หรือว่าน้องเพิ่นอยากให้หลังไมค์บ่จ๊ะ
เออเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันอยากแจกสาธารณะเด้
อาแม่น
เออบ่
เอาไว้หลังไมค์
เอาเว้นหลังไมค์ก็แล้วกันเนาะนางเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
ถ้าใครอยากได้เฟซเพิ่นหรือว่าอยากติดต่อเพิ่นก็ติดต่อมาทางทีมงานเราก็ได้ทางช่องบ่าวพรชัย
แม่น
Channel ก็ได้หรือว่าทางช่องสาวไลสาวสายแม่น้องปามี่ก็ได้
โดย
ว่าติดต่อมาทางพี่เนาะ
หลายๆช่องทาง
แม่น เพราะว่านอกจากช่องเรานี่ก็ ช่องอื่นก็ยังบ่ทันได้ถ่ายทำเนาะ
แม่นแม่น
โดย
โดย
เพราะว่าเราก็เจอน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกแล้วก็พากันถ่ายครั้งแรกเนาะ
แม่น แม่น
คือทางน้องยังบ่เคยให้ไผได้ถ่ายทำบ่ล่ะ ยังบ่
หยัง
คิดจั่งใดอยากถ่ายทำทางทีมแต่เอื้อยนี่
ก็อยากเปิดใจ
อยากหาแฟนคนโอ้คนลมเนาะ
อยากเปิดใจเนาะ
อยากมีคนโอ้ลมเนาะ
เออโดย
โดย
ทางน้องเพิ่นก็ครั้งแรกเพิ่นก็ยังเขินๆ
โดย
เขินๆอายๆอยู่
อายๆนะโดย
แม่น
ก็เว้าก็ผิดๆถูกๆเนาะนางเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นก็ครั้งแรก
แม่น
โดย
ที่ว่าได้ออกกล้องหรือว่าออกทางช่อง YouTube เนาะ
โดย
เออโดยพี่น้องเป็นจั่งใดล่ะเขินอยู่บ่ เขินอยู่
ทำตัวบ่ถูกเลยบ่
<laughs> ทำตัวบ่ถูกเด้อเนาะนางเนาะ
บ่เป็นหยังเนาะเป็นตัวของตัวเองเลย
โดย
โดยโดย
เออพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้ก็ทางน้องมานี่ก็แบบแล้วเก็บข้าวแล้วน้ำแล้วก็มาเฮ็ดซาหัวซาหยังเนาะ
แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็โอ้ยอยากงามเด้อบัดนี้เนาะอันใดมัน่ขี้ร้ายก็ล้างออกนะ
แม น
เพราะว่าช่วงเราเกี่ยวข้าวเราก็บ่ได้ค่อยดูแลมันเนาะ
<laughs> ดูแลเนาะ แม่น
เราเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเราก็ค่อยว่ากันบัดนี้
ให้สวยให้งามแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็ตกหน้าแล้งมาแล้วก็หวยเว้าบ่ได้เด้อเนาะ
<laughs>
อยากสวยอยากงามเด้อเฮ้ย
ไผก็คือกันแหละเนาะ <laughs> ก็คือสาวหม่อมนี่แบบ
<laughs> โดย
ถามอีกเทื่อหนึ่งเนาะแบบว่าเป็นผู้สาวโสดจั่งซี้แบบบ่ได้คิดแบบว่าอยากไปหาทำงานแบบว่าต่างประเทศบ่หรือว่าอยากไปเฮ็ดงานบ่คิดบ่ อืม
บ่คิดเลย เอาอยู่บ้านเรานี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้นะ
ก็ปลูกผัก
ປູກຜັກຂາຍ
ແມ່ນ ປູກຜັກຂາຍ.
ເອີ ປູກຜັກຫຍັງແດ່ນະ?
ກໍຫຼາຍຜັກ
ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເນາະ.
ຫຼາຍຢ່າງ.
ໂດຍ ແບບນີ້ເພິ່ນເຮັດຫຼາຍແລ້ວເພິ່ນໄປຂາຍຕາມຕະຫຼາດບໍ່?
ແມ່ນ ສົ່ງຂາຍຕະຫຼາດ.
ເຈົ້າກໍໄປນຳເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ໄປຕະຫຼາດບໍ່? ໄປ ບາງເທື່ອກໍໄປຂາຍເອງ ບາງເທື່ອກໍສົ່ງໃຫ້ແມ່ຄ້າ.
ໂອ້
ໂດຍ
ງານຍັງຂະຫຍັນອີກເນາະ.
ແລ້ວເຈົ້ານີ້ກໍເປັນແມ່ຄ້າຂາຍຜັກເນາະ.
ກໍຄືວ່າເພິ່ນນີ້ເປັນມີອາຊີບຂາຍຜັກແລ້ວເນາະ ສະເພາະເພິ່ນຈັ່ງບໍ່ຢາກໄປທາງອື່ນ.
ຂາຍຜັກກັບເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ.
ເນາະ ອີກຢ່າງເພິ່ນກໍຢາກຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ເນາະ ເພາະວ່າອາຊີບທີ່ເພິ່ນເຮັດກໍໄດ້ຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ຈັ່ງຊີ້ນະ ຢູ່ກັບຄອບຄົວ ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໄປ.
ຖືວ່າລາຍໄດ້ນີ້ດີຢູ່ບໍ່ ສາວໝອມຂາຍຜັກ?
ກໍພໍໄດ້
ພໍໄດ້ໃຊ້ເນາະ.
ກໍພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຈ່າຍ.
ໂອ້ ແຕ່ເຖິງຊິໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າມັນກໍເປັນອາຊີບທີ່ວ່າພໍ່ແມ່ເຄີຍພາເຮັດເນາະ.
ແມ່ນ ກໍ
ເລີຍຢາກເຮັດມາ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ນ້ອງເອີຍ ແບບນີ້ຄືທາງເຈົ້ານີ້ກໍເຄີຍແບບວ່າໄປນັ່ງຂາຍໃນຕະຫຼາດນຳແມ່ຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍ.
ເຄີຍ. ສ່ວນຫຼາຍຊິນັ່ງຢູ່ໂຕະໝຸ່ມໃດແຈໄດ້ ຂ້ອຍໄປ ຂ້ອຍຊິໄດ້ເຫັນນະ.
ໄປຂາຍຕະຫຼາດນັດ.
ຊິໄດ້ໄປອຸດໜູນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຕະຫຼາດນັດ.
ອໍ ໄປຕາມຕະຫຼາດນັດບໍ່? ທີ່ວ່າໄປຕະຫຼາດແລງ ຕະຫຼາດເຊໂນນີ້ນະ.
ອໍ ໄປຕະຫຼາດນັດກໍເປັນຕອນແລງເນາະ ຊ່ວງເຊົ້າແມ່ນບໍ່? ຕອນເຊົ້າກໍໄປບໍ່?
ໄປ ສ່ວນຫຼາຍຈະໄປຊ່ວງເຊົ້າ.
ອໍ
ແຕ່ຕອນນີ້ກໍໄມ່ຄ່ອຍໄດ້ຂາຍແລ້ວ ເພາະວ່າປູກຜັກກໍຍັງທັນໄດ້ໃຫຍ່.
ອໍ
ຜັກກຳລັງ
ເພາະວ່າຫາກໍແລ້ວນາເນາະ ແມ່ນ ເຮົາກໍຫາກະປູກວ່າຊັ້ນຊະ.
ແມ່ນ ຫາກະປູກ.
ຄືວ່າຜັກອັນທີ່ເຈົ້າເຮັດມານີ້ ຄືວ່າມັນຕົກໄປຂາຍເບິດແລ້ວ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຕ້ອງເລີ່ມປູກໃໝ່.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ຄືແບບນີ້ແຫຼະອາຊີບຂອງນ້ອງເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຖ້າຜູ້ໃດຊິມາຮັກມາມັກ ຫຼືວ່າມາຈີບເພິ່ນ ກໍຄືຕ້ອງໄດ້ເຮັດອາຊີບປູກຜັກ.
ແມ່ນ.
ຂຸດດິນ ຄູນດິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮັດນາຜັກແມ່ນບໍ່? ເອີ
ປູກຄົບເບິດເລີຍບໍ່? ຜັກຫຍັງກໍມີເບິດບໍ່?
ແມ່ນ ກໍມີຄົບຢູ່ ກໍຫຼາຍຢ່າງ ກໍມີຫຼາຍຢ່າງ.
ເອີ ກໍຖືວ່າທາງເຈົ້ານີ້ກໍ ຖ້າຈະຄົບໃຜມາເປັນຊູ້ເປັນແຟນ ກໍຕ້ອງຮັບພາລະທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ເຮັດໄດ້ສ້າງນຳພໍ່ແມ່ມາໄດ້ເນາະ. ເອີ
ຕ້ອງຂຸດດິນເກັ່ງເດ້ເນາະ ໃຜຊິນັ້ນກະ
ເອີ ກໍຄືຄົນທີ່ແບບວ່າເຈົ້າມັກນີ້ມີສະເປັກຢູ່ບໍ່ລະ? ບໍ່ມີ.
ສະເປັກກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີສະເປັກເລີຍ.
ອາຍຸກໍບໍ່ຈຳກັດເນາະ.
ແບບໃດກໍໄດ້ບໍ່?
ໃຫ້ໂອກາດເບິດເລີຍນີ້.
ແມ່ນ.
ຖ້າຄືສົມມຸດວ່າເຈົ້າບໍ່ມີສະເປັກ ແບບເຂົ້າມາແບບຂີ້ຮ້າຍ ໜ້າຕາຂີ້ເລ່ໄດ້ຈັ່ງໃດ?
ກໍຂໍໃຫ້ແບບເປັນຄົນທີ່ແບບວ່ານິໄສໂອເຄກໍແລ້ວກັນ.
ເອີ ເພິ່ນເລືອກຄົນທີ່
ນິໄສດີ
ແບບປະເພດອາຍຸນີ້ເດ້?
ເລືອກຄົນທີ່ນິໄສ
ບໍ່ຈຳກັດບໍ່? ໂອ້ຍ ບາງທີ 90 ປີຍ່າງເຂົ້າມາ ເຈົ້າຊິເອົາບໍ່?
ໂອ້ຍ ອັນນັ້ນມັນກໍເກີນໄປ.
ເອີ ຢ່າງໜ້ອຍໆກໍນັ້ນໃຫ້ຢູ່ໄວ້ຊະ.
ບ່າວພອນໄຊກໍເວົ້າຫຍອກເນາະ.
ອ້າວ ເວົ້າຫຍອກໄປຊັ້ນແຫຼະ.
90 ຍ່າງໄດ້ຢູ່
ຫຍອກໆໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຖ້າ 90
ຫຍອກນ້ອງເພິ່ນ.
90 ນີ້ກໍເອົາມາກໍເປັນພໍ່ຮັກຫຍັງກໍໄດ້ເນາະນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ໂດຍ.
ແຕ່ຖ້າຊິໃຫ້ເອົາມາເປັນຄູ່ຊີວິດນີ້ກໍຊິຢູ່ຫວ່າງ 50 ລົງຫາ 20 ກໍໄດ້ເນາະ. 50 ລົງຫາ 30 ກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ອັນນີ້ນະມັນບໍ່ແມ່ນວ່ານ້ອງຫາຄູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຫາຄູ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້.
ກໍບໍ່ຕິເນາະ ນ້ອງເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ.
ນ້ອງກໍຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈເລື່ອງເປີດໃຈຫາຄູ່ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າໃຈເລື່ອງໂອ້ລົມທາງໃດເນາະນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ສະເປັກຫຍັງເພິ່ນກໍບໍ່ມີ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາຍຸອານາມເພິ່ນກໍແບບ
ຂໍແຄ່ຮັກຈິງເພິ່ນນະ ຮັກເພິ່ນຈິງ.
ຂໍແຄ່ຮັກຈິງ ແບບຈິງໃຈ.
ໂດຍ.
ພ້ອມດູແລຄອບຄົວເນາະນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ນັ້ນຫຼານນ້ອຍບໍ່ນະ ຫຼືຫຼານບໍ່ ຫຼືລູກ?
ຫຼານນ້ອຍ.
ຫຼານເພິ່ນກໍເປັນຕາແພງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງລູກ.
ຜູ້ໜຶ່ງເປັນຕາແພງແຮງ.
ເບິ່ງຜູ້ເສື້ອດຳນະ ສະບາຍດີກ່ອນລູກ.
ສະບາຍດີຢູ່ເນາະ.
ເພິ່ນວ່າ
ເຂີນນະ.
ສາວ
ຂີ້ອາຍອີກໄດ້ນະເນາະ.
ລາວອາຍ.
ອັນນີ້
ໜ້າຕາງາມຂຶ້ນລະສາວເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກເອີຍ.
ມາຢືນດີໆລູກຫຼານ ຢືນດີໆລູກ.
ຢືນດີໆ ສະບາຍດີກ່ອນລູກ.
ເອື້ອຍເຈົ້າຜູ້ໂສດນັ້ນຍັງຈັກຄົນ? ຍັງສອງ ຍັງຄົນໜຶ່ງເນາະ.
ອັນນີ້ຄືຫຼານເພິ່ນເນາະ ເປັນຕາແພງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາຮັກ.
ຄົນທີສອງນີ້ຄືເຈົ້າເນາະ ທີ່ວ່າໂສດເນາະ.
ແມ່ນ ເອື້ອຍກໍໂສດ ເອື້ອຍນີ້ຂໍໂທດເນາະ ອາຍຸເພິ່ນຈັກປີລະ?
30.
30.
ຖ້າເອື້ອຍຄົນແລກ 30.
ບໍ່ ຜູ້ທີ່ໂສດຫັ້ນນະ 30 ບໍ່? 30 ເນາະ.
ກໍຖືວ່າອາຍຸລາວກຳລັງພໍດີງາມເນາະ.
ແມ່ນ ກຳລັງໄວ ກຳລັງສ້າງເນາະ.
ໂດຍ ກຳລັງໄວ ກຳລັງສ້າງ ທີ່ວ່າໃຜຊິເປັນ
ແມ່ນ
ມາເປັນຊູ້ເປັນແຟນ ກໍຖືວ່າກຳລັງພາກັນສ້າງກັນຫາຊັ້ນໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄວນ້ອງນີ້ກໍກຳລັງສ້າງຄືກັນ ບໍ່ຈັກລາວຢາກວ່າ.
ກໍສ້າງໄດ້ລະ ສ້າງມາແຕ່ໃດແລ້ວ ປູກຜັກປູກຫຍ້າຂາຍຈົນເປັນອາຊີບເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຖືວ່າປູກມາແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່?
ດົນ ຕັ້ງແຕ່ຕົວເອງຍັງນ້ອຍໆແຫຼະ ແມ່ລາວກໍພາປູກມາຕັ້ງແຕ່ແລກໆເລີຍ.
ຖືວ່າເປັນອາຊີບສືບຕໍ່ ສືບຕໍ່ລຸ້ນຕໍ່ລຸ້ນເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ກໍເປັນອາຊີບຂອງແມ່ ແລ້ວກໍ
ອໍ ຖ້າສົມມຸດວ່າເວົ້າບໍ່ແນ່ເນາະ ທີ່ພໍ່ແມ່ເຖົ້າແລ້ວ ພໍ່ແມ່ບໍ່ເຮັດກໍເຮົາສືບທອດກໍໄດ້ນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ແລ້ວເຈົ້າກໍເລີຍຢາກໄດ້ຄົນມາຊ່ອຍກັນສືບທອດຂຶ້ນໄປບາດນີ້ບໍ່? <laughs> ແຊວເດ້ພີ່ນ້ອງ ວ່າແຕ່ເລື່ອງຜູ້ບ່າວໃຫ້ລາວ ລາວກໍອາຍຄືກັນແນ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍເປັນຈັ່ງໃດເຮົາບັດນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ.
ນະ ເຮົາກໍໂອ້ລົມກັບນ້ອງເພິ່ນຫຼາຍເຕີບເນາະ ນ້ອງເພິ່ນກໍເຂີນໆອາຍໆເດ້.
ກົດດັນຫຼາຍເຕີບ.
ກົດດັນຫຼາຍເຕີບບໍ່ນະ? ໂດຍ ໂດຍ ວ່າຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຢາກລົບກວນນ້ອງນະຊະ ດຽວໃຫ້ໄປພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນເພິ່ນອີກທີໜຶ່ງເນາະນາງເນາະ. ໂດຍ ຖ້າມີໂອກາດຊິເຂົ້າມາຫາເພິ່ນອີກຄລິບຕໍ່ໄປຊັ້ນໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ຄລິບນີ້ກໍຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ.
ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.